สวัสดีครับผมจารย์เบครับและนี่คือ The Topic นะครับผมนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับก็จะมีอายุยาวนานมาประมาณหลายสิบกว่าปีแล้วแหละนะตั้งแต่ยุคที่มันใช้โมเดลที่มันดังแบบแอะแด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 อินเทอร์เน็ตนะครับนับวันก็ยิ่งเร็วขึ้นนะครับข้อมูลที่มันส่งต่อผ่านกันรวดเร็วมากขึ้นทำให้ข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับเนี่ยมันก็เร็วมากขึ้นนะจนบางทีเรารับข้อมูลไม่ทันเพราะว่ามันเร็วเกินไปด้วยความที่ว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันเร็วขึ้นอะไรมันเร็วขึ้นเนี่ยทำให้เรารับข้อมูลได้เร็วขึ้นด้วยด้วยความที่ว่าเรารับข้อมูลมาเร็วเกินไปเนี่ยทำให้เราลืมคิดไตร่ตรองเลยว่าไอ้ข้อมูลเนี้ยแม่งจริงหรือเปล่าวะ fake news เปล่าวะด้วยความที่มันเร็วมากเนี่ยทำให้เราตัดสินกับสิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่อ่านมาได้อย่างรวดเร็วทันใจมากๆแบบที่ไม่เคยเห็นใครทำเร็วมาก่อนในยุคก่อนๆนี้ในสมัยก่อนเราจะรับสื่ออยู่ประมาณ สองสาม ช่องทางใช่ไหมก็จะเป็นทีวีหรือว่าอาจจะเป็นวิทยุทีนี้เนี่ยผมไปดูใน YouTube นะครับก็จะมีคลิปแนวหนึ่งเขาเรียกว่า Fool the Internet คือการหลอกชาวเน็ตนั่นเองนะครับทำให้รู้ว่ามนุษย์เราจะสามารถหลอกคนได้แบบวิธีที่แยบยลขนาดนี้ได้เหมือนกันด้วยการ production ที่มันไม่ได้ยากมากแต่เราสามารถหลอกคนได้เยอะขนาดนี้นี่คือเคสตัวอย่างที่เราจะมาดูกันนะครับโอเคสิ่งที่เราจะดูอันแรกเนี่ยมันจะเป็นคลิปที่แบบว่าเฮ้ยผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ได้ฉายาว่าเขาเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับสามารถยกยกบาร์ได้มือเดียวโหโคตรแข็งแกร่งยิ่งกว่าไซตามะอีกเลยเรามาดูในวิดีโอกันดีกว่านะครับผม โห มือเดียวของปลอมด้วยนะฮะมันดูแข็งแกร่งมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำของพวกเขากันดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงกันอ๋อยก โอ้โห เย็ดเข้ โคตรแกร่งผมมายกได้ประมาณ สามสี่ รอบเองนะเอาจริงมาดูการการถ่ายของเขานะฮะ <laughs> ใช้มือ โอ้ โอ้มียางช่วยดึง มันก็เด้งขึ้น มันก็เด้งขึ้นด้วยนะ แล้วไงต่ออ่าอันที่สองนะครับก็ถ่ายรูปกับใครบางคน แล้วก็ ลบยางออกใน After Effects ทีละช็อตทีละช็อตขุนพระถ้าเขาไม่ตัดต่อยางออกมันก็ดูเป็นของจริงมากๆเลยนะอัน นี้
Show us the progress. Show us the progress.
ยกยกมือเดียว เย็ดเค ยกมือเดียว ทำไงวะทำไม่ได้
One more. One more.
ว้าว What is this เออตกใจ โอ้โหตกใจ
Why are you? I'm speechless.
เออถ่ายข้างล่างด้วยเขาโพสต์ถามว่าคิดว่ามันของของปลอมหรือเปล่าบางคนก็บอกเป็นของปลอมเพราะว่าเท้าอ่ะเขาไปเหยียบไอ้ตรงกลางตรงนั้นหรือเปล่าแต่ดูดีๆนะครับว่ารูปร่างเขาอะตรงแบบร่างเขาตรงมาเลยอะซึ่งมันเป็นไปได้ที่ขาจะเหยียดได้ถึงขนาดนั้นถ้าจะปลอมมันก็แบบเป็นการปลอมที่เนียนมากๆเลยเขาบอกมาอย่างนั้น อ๋อวิธีจริงๆโอ้มันมีเก้าอี้เข้ามา เก้าอี้ดันขึ้นมาโอ้โห เป็นเรื่องของมุมกล้องแล้วก็เตะเก้าอี้ออก เขาอ่านรอบสองนะฮะแต่เขาจะมี reaction เข้ามา เอ้ย เอ้ยเอาเก้าอี้ออกแล้วขัดกล้องออก แล้วก็วิ่งกลับมา reaction โอ้โหโคตรเนียนอ่ะสุดยอดอ่ะคิดได้ยังวะ โอ้ หนึ่งข้อได้แบบโหดมากไอ้ท่าเนี้ยทำได้จริงไม่ต้องเก่งมากอ่ะ ผมยังไม่มีใครแบบเห็นใครทำเก่งได้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ไงต่อ โอ้ใช้ยางดึง เฮ้ ใช้ยางดึงอย่างนี้อ๋อ อ๋อเข้าใจเทคนิคครับคือเขาใช้ภาพนิ่งอ่ะกับวิดีโออ่ะเป็นกล้องเดียวกันนะเขาถ่ายภาพนิ่งแล้วก็เขาตัดตรงนั้นออกเขาก็จะยืนในเฟรมที่ไม่ถึงเท้าอ่ะคือมันเป็นเทคนิคการตัดต่อ ใช้ยางดึงอีกแล้ว เออ ใช้ยางดึงเทคนิคเดียวกันกับตะกี้เลยนะครับผม ตอนนี้เรามาดูอะไรกันที่ตื่นเต้นกว่านี้ดีกว่านะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการที่จะถ่ายรูปตัวจัสตินบีเบอร์ที่เป็นตัวปลอมกินเบอริโต้อยู่ที่หาดนะครับแล้วก็หลอกคนในอินเทอร์เน็ตว่าเนี่ยกินบริโต้ไม่เป็นและนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม นี่ครับก็มีการเตรียมตัว คนหน้าคล้ายจัสตินบีเบอร์มานะครับ แต่หน้าเขาเหมือนจริงนะโคตรเหมือนอะเอาจริงๆนะต่อให้แบบโดยแบบแต่งตัวธรรมดาอยู่ในถ้ามาไทยก็คิดเชื่อเป็นจัสตินบีเบอร์จริงๆอะหน้าเขาเหมือนมาก อันนี้เขาก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าจัสตินบีเบอร์เขาแต่งตัวยังไงชอบอะไรยังไงแล้วก็มีทรงผมแบบไหนนะครับอ๋อเป็นร้านวิกแบบ โปรเลยนะ นี่เขาก็ทดลองกันใส่กันจริงๆนะ ตอนนั้นจัสตินผมบลอนด์เหรอ เป็นผมอย่างนี้จริงเหรอ เอ้ยแม่งโคตรเหมือนเลย โคตรเหมือนเลย พระเจ้า Makeover อเมริกาฮอลลีวูดที่มันน่ากลัวจริงๆอยากให้มันเป็นไวรัลนะครับเขาได้ทำการเช่า
We would then have our fake Justin Bieber in
คุณ ป้ามา นะครับผม
his car across the street.
แล้วก็เดินแบบกระเพกกระเพกมาแล้วจะมีจัสตินบีเบอร์เข้ามาช่วย
And while filming it, I got extremely lucky. That is J B.
แล้วก็ถ่ายจากกล้องมือถือเพื่อความ real
No way. Dude, one hundred percent that's
แล้วก็มีคนพูดว่าจัสตินบีเบอร์ช่วยคนแก่
What?
แล้วก็มีคนคิด แล้วก็แล้ว ก็จัสติน
The celebrity tour bus gave our videos so much more credibility.
คุณพระ เพื่อความเร็วคือเป็นกล้องมือถือด้วยไง
We were trying to think of funding
อันนี้เขาก็ซื้อบริโต้มาเพื่อไปกินต่อโอเคอันนี้ก็ กินบริโต้ เซต เออกิน กิน แค่นี้เอง กินบริ โต้แบบผิดๆด้วย
Our viral strategy was simple.
นะ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ส่งภาพพวกนี้ให้กับคนที่อยู่ในวงการสื่อแบบพวกนิตยสารพวกหนังสือพิมพ์หรือสื่อข่าวนี้ให้ไปลงนะครับผมอ๋อมีลงมีลงใน Reddit ด้วย Reddit ก็คือเป็นเว็บไซต์ยอดนิยมคล้ายๆพันทิปของต่างประเทศนะครับผมเอ่อแล้วคนนี้นะครับก็พยายามทำให้ในภาพตัวนี้ที่กินบริโต้เนี่ยเกิดไวรัลมากขึ้นนะครับด้วยวิธีของเขาผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาทำยังไง อ๋อ
Very much confirmed that it was him.
ตอนนี้พอ มันลงสื่อแล้วนะครับ มันก็จะมี
Certain it was him. Just be like, you had no idea it was it was gonna be like that crazy.
สื่อ ใหญ่บางสื่อเนี่ยจะมาสัมภาษณ์คนที่เอารูปไปลงเลยครับว่าถ่ายมาจากไหน
Like,
ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยว่าเป็นถ่ายรูปจัสตินบีเบอร์นี้ยังไง
yeah. Check out this bad boy.
เอ้ยสื่อใหญ่ลงแบบที่อะไรที่เป็นประเด็นในอินเทอร์เน็ต
Posted on their Instagram, twelve million followers.
ปุ๊บสื่อใหญ่นี่ จับเลยนะ สุดยอดเลย
Like seventeen.
ต่อมาครับเรามี fake จัสตินบีเบอร์แล้ว แล้วก็มีเอ็ดเชรานตัวปลอมด้วยนะครับผม เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของการแข่งขันชกมวยระหว่าง เค เอส ไอ กับโลแกนพอลนะครับ เป็นแมตช์หยุดโลกมาก ซึ่งในแมตช์นี้ครับมูลค่าเม็ดเงินในที่สะพัดในงานนี้เนี่ยมีมูลค่าโคตรสูงสูงมากๆเลยแบบ เราเจอเอ็ดเชรานตัวปลอมในงานนี้กันนะครับ ดูกันว่าเขาปลอมตัวกันยังไง เอ็ด โอ้คนถ่ายรูปเอ็ดเต็มเลย
The perfect photograph with beautiful people done,
เอ็ดตัวปลอม เหมือน จริง เหมือนอีกแล้ว
it was time to take me back to where we were staying
แล้ว คนก็ เชื่อว่าเป็นเอ็ดตัวจริงด้วย
Sorry, bro.
ทั้งที่แบบว่าในวิดีโอเขา
Thanks, man.
บอกแค่เพิ่งมาถึง แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นเอ็ดแต่ก็เหมือนจริงนะเขาไปหาคนพวกนี้มาจากไหนวะ
Started the red offered us red carpet carpet no splashy
ซึ่งในงานนี้นะครับเขาบอกคนดังอย่างจัสตินบีเบอร์หรือว่าเซเลบต่างๆ ก็มาในงานชกมวยนี้เต็มเลยนะครับผม พยายามทำทุกวิถีทางที่ทำให้ตัวเอ็ดตัวปลอมเนี่ยเข้ามาเหมือนเดินพรมแดงเข้าไปในงานนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
Most successful YouTubers in the backstage bar.
นี่นะครับ ลองเข้ามาแล้ว
Surely people don't make money by making stupid.
นี่ไง
The internet celebs all fell for our fake Ed. Turns out everyone wanted a piece of our man from Manchester.
อ๋อ เจอ เอส ไงเจอเอสเข้าไป โอ้ มียูทูบเบอร์คนอื่นเชื่อว่าเป็นเอสจริงๆด้วยว่ะ
Yeah.
อแมนด้า วิว not too sure โอ้ มีหลายช่อง <laughs> เออ มีนี่ด้วยดราม่าเลิศ ไรซ์กัมโอ้โห คีมสตาร์ เฮ้ยอีซุด <laughs> จริงเหรอเนี่ย คือหลอกได้ หลอกยูทูบเบอร์หรือคนอื่นได้จริงๆเหรอวะ หรือเขาอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้หรือทำเป็นแบบไม่รู้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ ก็มีคอมเมนต์ในนั้นด้วยว่าแบบมีเอ็ดเชอรานเข้ามาจริงๆ คนเห็นเอ็ดเชอรานไปดูในงานนี้จริงๆด้วย
It was now time to head down to the ring for the main event.
นี่นะ ครับลองเข้าไป ในงานแล้ว เอ็ดตัวปลอมเข้าไปแล้ว คน มอง
We headed in to take our seats. The stage had no idea they were going crazy for a total.
ถ่ายรูปด้วย <laughs> มีสื่อสัมภาษณ์ โอ้
Things were going really mad.
สุดยอด
Even go.
โอ้แม่งคนเต็มเลยว่ะ คนแม่งไม่ดูโชว์แล้วไปดูเอสอย่างเดียว เอส เอส เอส
The security took us to the V.
โอเคครับ เมื่อมันดูวุ่นวายมากขึ้นนะครับ Security ก็ได้พาเอสเนี่ยไปดูในที่ วี ไอพี
All of a sudden, we were getting taken to the side of the ring to sit next to the likes of Eddie Hearn, Rick Ross, and Just.
ว้าว ดูใกล้ๆจัสตินบีเบอร์ด้วยแมตช์นั้น เค เอส ไอ ชนะนะครับ
Boxer had won!
เอสดีใจ
So that worked.
ได้ผล นะ
Despite it being snuck.
แปลกดีนะครับผมมีการคือก็ทำให้รู้ว่ากระบวนการทำงานที่แบบการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาบนสื่อเนี่ยเราสามารถสร้างอะไรได้ เยอะมากๆบางทีก็สร้างสรรค์บางทีก็น่ากลัวแล้วบางทีก็ what the fuck เหมือนกันนะ เพื่อให้ไม่เป็นการตกเป็นเหยื่อของข่าวสารที่รวดเร็วพวกนี้นะครับ เราต้องต้องมีการวิจารณญาณในการเสพสื่อนะครับ ก็ผมจะมีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ จากคนที่เคยโดนข่าว fake news หลอกมาในสมัยเด็กๆนะครับผม อย่างแรกนะครับผมพอเจออะไรปุ๊บอย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เชื่อประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ พอเจออะไรปุ๊บอย่ากดแชร์ทีเพราะว่ามันอาจจะเป็นข่าวลวงหรือ fake news ได้ ใครแชร์ fake news ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะจริงๆ ลองหาข่าวในแนวเนี้ยจากสำนักข่าวอื่น หรือคนที่แชร์จากซอสอื่นมาเนี่ยเพื่อยืนยันว่าไอ้สิ่งที่พูดมันมาเนี่ยมันตรงกันจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมอย่าแชร์อะไรที่มันเร็วเกินไปแล้วก็อย่าตัดสินใจว่าไอ้นี้เป็นสิ่งนี้จริง ๆ นะครับผมก็วิจารณญาณสำคัญนะครับในยุคนี้นะครับผมในยุคที่ fake news ระบาด The Topic ในวันนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง BestBlox นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ